สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สีหน้ามดดำบ่งบอกทุกอย่าง มดดำหน้าเหวอ หลังเจอช็อตลีน่าจัง กระชากวิก แพรรี่ไพรวัลย์ ต่อหน้าต่อตา ส่องสีหน้ามดดำคชาภา ถึงกับหน้าเหวอ หลังเจอช็อตลีน่าจัง กระชากวิก แพรรี่ไพรวัลย์ ต่อหน้าต่อตากลางรายการ เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นดราม่าหลังลีน่าจัง กระชากวิก แพรรี่ไพรวัลย์ กลางรายการ จนทำเอาทางด้านชาวเน็ตต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ กรณีดังกล่าวอย่างมากมาย ว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ในเวลาต่อมาทางด้านแพรรี่ไพรวัลย์ได้ไลฟ์สดหลังโดนลีน่าจังกระชากวิกผ่านเฟซบุ๊กว่า วันนี้ได้รับเชิญไปออกรายการพี่มดดำที่เป็นรายการของช่อง YouTube แล้วก็ได้ไปบ้านพี่มดดำโดยไม่รู้ว่าลีน่าจังจะมาถ่ายรายการด้วย แต่เป็นคนละเทปกัน ซึ่งมันจะถ่ายจบอยู่แล้ว และไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรกับคนลีน่าจังอีก เพราะเคยให้อภัยกันไปแล้ว ซึ่งพยายามอดทนที่เคยถูกด่า แม้จะโดนใช้ถ้อยคำบูลลี่ แต่ก็ทนได้ แต่วันนี้ทนไม่ได้ เล่นกับเราเกินเบอร์ อยู่ดีๆ มากระชากวิกเรา ถือเป็นการหมิ่นศักดิ์ศรี คุณมีสิทธิ์อะไร มาดึงวิกดิฉัน ดิฉันทำงานอยู่ และต้องไปถ่ายงานต่อ ซึ่งจังหวะก่อนนั้นอยู่ดีๆ ก็มากระชากวิกออก จังหวะนั้นรู้สึกแย่ระดับ10เดินไปห้องน้ำก็หึนๆอยู่ในใจ ตอนนั้นความรู้สึกมันเสียไปแล้ว อยากกลับตอนนั้นเลย แต่ด้วยความที่พี่มดดำให้เกียรติเราเชิญเราไป เราก็ยิ้มบอกไม่เป็นไร แต่ความรู้สึกแย่มาก ไม่มีใครตลกกับการที่ตัวเองถูกทำให้อับอายต่อหน้าสาธารณชน และต้องบอกเลยว่าในคลิปชาวเน็ตได้สังเกตเห็นสีหน้าของมดดำหลังเห็นช็อตที่ลีน่าจังกระชากวิกผมของแพรรี่ไพรวัลย์ ซึ่งทางด้านมดดำคชาภานั้นถึงกับตกใจจนพูดไม่ออกและหน้าเหวอมาก ก่อนที่ตอนท้ายจะเดินไปกอดแพรรี่ไพรวัลย์ด้วย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ